โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีวัยรุ่น FiveM เสียงขาวใสไร้สิวที่น่ารักกับทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยพี่ปีเตอร์กลับมาแล้วกับการรีวิวโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM รอบนี้นะครับมาแนวโรงเรียนด้วย แล้วก็เป็นโรงเรียนแนวอวกาศด้วยนะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ Planet X School เดี๋ยวเราไปดูในประเทศกันหน่อยครับว่าเมืองนี้เนี่ยมีระบบอะไรกันบ้าง เริ่มเลย ก่อนเข้าเมืองนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมาสมัครสร้างตัวกันก่อนนะ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยฟรี whitelist แน่นอนอยู่แล้วครับเล่นง่ายจัดอันนี้รู้มือเนาะและที่นี่นะครับจะมีโรงเรียนอวกาศทั้ง 4 ที่เดี๋ยวพี่ปีเตอร์เนี่ยจะพาไปดูแต่ละที่ด้วยนะไปเข้าเมืองกันเลยครับทุกคนนี่พอกดเข้าเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยเราจะมา drop ที่โรงเรียนเลย อันนี้เป็นโรงเรียนของพี่ปีเตอร์เองนะครับ Venus Planet บอกได้เลยว่าทั้ง map โรงเรียนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ และก็ชุดโรงเรียนที่โคตรน่ารักไม่ธรรมดาเลยจริงๆ feel มันจะเหมือนแบบพวกนักประดาน้ำผสมนักบินอวกาศนะครับทุกคน ส่วนเรื่องของ support เนี่ยก็มีครบเลยนะ ทั้งของเริ่มต้นผู้เล่นใหม่ของครอบครัวพร้อมสุดๆ และก่อนที่เราจะไปลุยกันในเมืองเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของเริ่มต้นกันก่อนว่าประเทศนี้เนี่ยแจกของ support อะไรกันมาบ้าง นี่เลยครับก็จะมีของ support เริ่มต้นเนี่ยตามนี้เลยครับทุกคน แล้วก็จะมีพวกอีเวนต์กิจกรรมต่างๆเพียบเลยนะครับทั้งกิจกรรมการโปรโมทซึ่งแชร์ลงกลุ่ม FiveM เนี่ยเขาก็จะมีของ support ให้ครับแล้วก็จะมีกิจกรรมการเช็คอินในประเทศ อันนี้เนี่ยก็สามารถได้เหมือนกันครับใครที่เช็คอินครั้งแรกเนี่ยก็จะได้ของตามนี้เลย แล้วก็จะมีกิจกรรมการมาเป็นกรุ๊ปนะครับมากับเพื่อนนั่นเองครับทุกคนขั้นต่ำเนี่ยตั้งแต่ 3 คนเลยนะครับยันถึง 20 คนเลย ซึ่งบอกได้เลยว่ามันโอ้โหสวัสดิการแม่งเบิ่มจริงๆนะครับทุกคนคือ 3 คนเนี่ยรับกล่องตีอาวุธ 15 กล่อง 5 คนรับ 25 กล่อง 10 คนรับ 50 กล่อง 15 คนรับ 75 กล่อง และ 20 คนรับ 100 กล่องไปเลยครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถดูรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะครับและอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นกิจกรรม Celebrity นะครับทุกคนซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียตั้งแต่ 1,000 คนขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีของต่างๆ support เพิ่มให้อีกต่างหากครับเผื่อใครแบบอยากเป็นดาว TikTok ดาว YouTube อะไรอย่างงี้ก็ลองไปติดต่อได้ในห้องส่งหลักฐานเซเลบนะครับแล้วอีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมการ boost เซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้เนี่ยใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ boost เซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะได้รับแฟชั่นไปเลยนะครับ3ชิ้น แล้วก็รถมินิซุปเปอร์คาร์ไปอีก 1 คันถาวรเลยนะครับทุกคนก็สามารถดูได้ตามโปสเตอร์นี้เลยครับผมอ่ะแล้วก่อนที่จะไปลุยในเมืองเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดู UI กันก่อนทั้ง UI ผู้เล่น UI Scoreboard และ UI กระเป๋า เน้นดูง่ายสบายตาเลยนะ และเวลาเพื่อนๆที่เข้าเมืองมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องอาวุธเนี่ยมาถึงปุ๊บขึ้นบวก4ได้เลยนะ เน้นตีนัวๆเลยฮะและสำหรับใครที่ตามพี่ปีเตอร์มานะครับผมอย่าลืมกรอกโค้ดตามนี้นะ จะมีของ support ให้ทุกคนเลย และเมื่อตีมอวกาศแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องล้ำอยู่แล้วนะครับทุกคนซึ่งมาที่นี่เลยโต๊ะ craft ต่างๆทั้งโต๊ะ craft ตีบวกอาวุธเป็นแบบ UI ล้ำๆแล้วก็ UI ของ craft เนี่ยก็ล้ำไม่แพ้กันเลยนะครับทุกคนซึ่งมันก็อยู่ในบริเวณโรงเรียนเลยครับและก่อนที่จะลงไปลึกกว่านั้นนะครับเราจะต้องมารู้จักกับ 4 โรงเรียนแห่งนี้ก่อนทั้งวีนัส ยูเรนัส จูปิเตอร์ และเมอร์คิวรีซึ่งเรื่อง map เนี่ยนะครับพี่ปีเตอร์ว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนเลยนะสำหรับ map โรงเรียน และกิจกรรมในเมืองนี้นะครับถือว่ามีเยอะมากๆครับทุกคนและก็ลั่นมากๆเลยครับ และในบริเวณตึกปูนกับสายไฟเนี่ยนะครับก็จะมีการกางอาณาเขตชัดเจนนะครับผมจะได้รู้ว่าเราอยู่ในโซนไหน และอีกอันเลยนะครับจะเป็นในส่วนของเมนู F6 เป็นเมนูรวมมิตรต่างๆ ซึ่งมันก็มีโอ้โหเพียบเลยครับทุกคนลองดูดิตามนี้เลยอ่ะซึ่งมันจะช่วยอำนวยความสะดวกกับผู้เล่นสุดๆเลย เวลามาเล่นที่นี่ และจริงๆเนี่ยมันยังมีโอ้โหกิจกรรม แล้วก็มีลูกเล่นอะไรต่างๆ อีกเยอะมากเลยนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นแนวโรงเรียนอวกาศเนาะจากที่พี่ปีเตอร์ไปเล่นมาเนี่ยตอนนี้คือคนเยอะมากๆครับทุกคนเข้ามาเนี่ยไม่มีเหงาแน่นอนนะครับผมซึ่งตอนที่พี่ปีเตอร์เข้ามาเนี่ยก็ได้แอบไปแวะบูไปบวกอะไรกันอย่างนี้มาบ้างครับสนุกมากๆเลยนะครับในประเทศนี้ บอกได้เลยว่ามาน้อยแต่มานะ อย่าลืมมาลุยกันที่ Planet X School นะครับพี่ปีเตอร์ฝากไว้ด้วยนะ สามารถดูรายละเอียดต่างๆข้อมูลอะไรไว้ใต้คลิปเลยครับพี่ปีเตอร์จัดมาให้แล้ว